เอ มันจะใช่ร้านนี้หรือเปล่านะ พอดีว่าชายเข้าขึ้นรถเมล์มาจากต่างเมืองน่ะ แล้วมาลงที่นี่ ชายก็นัดกับบันนี่ไว้ ว่าจะมากินข้าวที่ร้าน เมลดินเนอร์ ชายก็ว่าน่าจะใช่น่ะ โอเคเลยมื้อเช้า มีเบอร์เกอร์ มีสลัด น่าจะใช่ ร้านนี้แหละ ร้านนี้เลย ชึบชึบชึบ Good morning ค่ะ ไม่เห็นมีใครเลยแฮะ หรือฉันก็จะมาเช้าไป งั้นเดี๋ยวนั่งรอก่อนละกัน นั่งรอในร้าน โอ้ งั้นระหว่างรอฉันก็ขอคุยกับทุกคนก่อนนิดนึง เป็นยังไงกันบ้าง เปิดเทอมกันแล้วนะ การบ้านเยอะหรือเปล่า แล้วมีการบ้านวิชาอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิ เผื่อชายเกิลจะช่วยได้ ช่วยทำการบ้านไม่ได้อย่างน้อยชายเกิลก็ช่วยรับฟังได้นะทุกคน นี่รู้ไหมว่าชายเกิลมาทำอะไรที่เมืองนี้นอกจากกินข้าวกับบันนี่น่ะ พอดีว่าชายเกิลกับบันนี่น่ะ ได้ข่าวว่า มี ลาบูบูตัวจริงตัวจังแบบว่าที่เป็นแบบว่าไม่ได้เปิดจากกล่องสุ่มน่ะ อยู่กันเป็นครอบครัวเลย หรือก็แบบว่า เห็นเขามีแว่วๆกันมา ฉันก็ได้เห็นจากภาพถ่ายนะว่ามีลาบูบูขนกระเป๋าไปที่บ้านริมนาน่ะ ชายก็ว่าในบ้านหลังนั้นน่ะ น่าจะต้องมีลาบูบูตัวอื่นๆอีกแน่ๆเลยนะ เป็นเพื่อนๆกัน หรือไม่ก็มีบอสใหญ่อยู่ในนั้น ไม่งั้นลาบูบูขนกระเป๋าตัวนั้นคงไม่มาที่นี่หรอก แล้วก็แอบมาแบบด้อมๆมองๆด้วย ชายก็ว่าต้องใช่แน่ๆ ส่วนตอนเนี้ยชายก็ขอรอบันนี่ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้มาตามหาความจริงกันว่าลาบูบูมีจริงไหม ไม่ใช่เป็นแค่ของเล่นกล่องสุ่ม เราจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าลาบูบูมันมีจริง ไม่ใช่แค่เป็นของเล่นเฉยๆ ว่าแต่ เมื่อไหร่บันนี่จะมานะ บันนี่น่าจะขับรถมาส่วนชายเกิลน่ะ
จริง มันมีจริง มีจริง
แวบแวบ
มีจริง มีจริง
เสียงแว่วแวว
มีจริงมีจริง
โอ้
มีจริง มีจริง
ฮะ
จริง
จริงใช่ไหม เธอเห็นเหมือนฉันใช่ไหม
จริง ใช่
ใช่เลย ที่ฉันเห็นก็คือว่ามีลาบูบูถือกระเป๋ามาที่แบบบ้านปลายอุโมงค์ไม่ใช่บ้านปลายอุโมงค์ บ้านปลายนาน่ะ ฉันก็ว่าข้างในมันต้องมีลาบูบูตัวอื่นอีกแน่ๆเลย
ใช่
เราจะมาสืบหาความจริงกัน
เราจะไปสำรวจกัน
ใช่ เพื่อที่จะเจอลาบูบูตัวอื่น แต่ว่าเพื่ออย่างน้อยก็คือเพื่อเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนะ ถ้าไม่เจอก็โอเคกลับบ้าน
แต่ก่อนอื่นเลยไหนๆก็นั่งคาเฟ่แล้ว เค้กสักหน่อยไหม
เออก็ดีนะ
งั้นเรากองทัพต้องเดินด้วยท้อง อืมนี่ไปซื้อมาแล้ว
เอ้า มาคาเฟ่โอ้เค้กนี้ฉันชอบ
แพนเค้กได้ไหมเช้าเช้า
แพนเค้กก็ด
เช้าเช้าต้องกินอืม
ี
sweet roll หน่อยไหม อืม
โอ้ฉันดูแล้วรู้สึกว่าน้ำตาลจะขึ้น
โอ้น้ำตาลขึ้นอย่างนี้ต้องโซดานิดนึง โอเค
โอเคได้เลยงำงำ
ส่วนวันนี้กินน้ำมะพร้าวละกัน อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อา หาย
โอ้ติดคอติดคอ
ชายเกิลจำไว้เลยนะ
โอ้ติดคอ
สมน้ำหน้า นี่ไง ผลกรรมตามทัน <chuckles>
โอ้ยกินเยอะไปหน่อยน่ะ โอเคกองทัพเดินด้วยท้องท้องฉันพร้อมแล้วงั้น ออกตามหาลาบูบู โอ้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  โอ้โอเค เธอขับรถคันนี้มาเหรอจากเซาไซซิตี้น่ะ
ใช่
เชิบไปเลยจ้า ฉันเห็นรูปมานะว่ามีลาบูบูตัวสีเขียวที่ถือกระเป๋าน่ะกำลังขนกระเป๋าเสื้อผ้าไปแบบที่ปลายนาฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ส่วนไหนของเมืองนี้น่ะ โอ้ใช่ไหมนะแถวนี้
ใช่ไหมชายเกิลแถวนี้ไหมน่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจแฮะแต่ฉันได้ keyword มาแค่ว่าเป็นบ้านกลางทุ่งนาน่ะ
นี่ก็น่าจะใช่บ้านกลางทุ่งนานะนี่ทุ่งนาอยู่ขวามือเนี่ย
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยฉันว่าอีกไม่นานเราน่าจะเจอ ชื่อ โอ้ข้างหน้าหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ปะใช่ปะ
อ๋ออ๋อลองลงก่อนลงก่อนจะรอจอดโอ้นี่เป็นบ้านหลังใหญ่เลยด้วยแฮะ
มันคือโกดังเก็บยุ้งข้าวน่ะ
อ๋อ หรือว่าเจ้า ลาบูบูได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเก็บตัวถ้ามันมีจริง
หยุดยกมือขึ้น
ลอง
นี่คือบันนี่และชายเกิลตอนนี้เราได้ควบคุมสถานการณ์เอาไว้แล้วใครที่อยู่ข้างในกรุณาแสดงตัวออกมาด่วน ไม่มีใครเลย ชายเกิลไม่มีใครนะ
เฮ้ นั่นน่ะสิ เอ้ยบันนี่ถ้ามันมีผู้ร้ายจริงๆหรือมีอะไรที่เราต้องการตามหาถ้าเราตะโกนเรียกแบบนี้มันคงไม่ออกมาหรอก
เราต้องทำยังไง
เราต้องย่องเบา ย่องเบา
ย่องเบานี่คือการขโมย
เอาใหม่เอาใหม่เราต้องเรียกว่าอะไรดีนะ
ย่องต่ำ
ย่อต่ำ
ย่อต่ำแต่ถ้าย่องเบานี่เรามาขโมย
โอเคโอเคย่อต่ำก็ได้
หรือว่านี่ชายเกิลบันนี่มีนี่
อะยังไงยังไง
ดูนะปึ๊บ ฟับ
โอ้ โอ้หาย
โอ
โอ้เธออยู่ไหน
้ เป็นไงล่ะ
โอ้ไหนไหนโอ้สกิดอ้อเจอ้
โอ
เจอด้วยแห เฮ้ย อุ้ยเธอเนียนน่ะ
เราต้องใส่ผ้าคลุมล่องหน
เนียนเวอร์ไม่มีอ่ะ
ชายเกิลเธอมีไหมผ้าคลุมล่องหน อ่ะชายเกิลบันนี่เอามาสองอันให้
โอเคเลยบันนี่
ลองคลุมดูนะฟับ
ชึบเฮ้ย
โว้ว
เฮ้ยเจ
ตามมาตามมาตามมา
๋ง โอ้โห
ตามมาตามมา
เฮ้ยฉันชอบอ่ะเธอมีของวิเศษเยอะจังอย่างกับโดเรมอน
ยุ้งฉางนี้ต้องมีตัวอะไรมาแอบแน่เลยชายเกิล
จริงด้วย
หรือมันอาจจะอยู่บนข้างบนต้องปีนไปดู
เฮ้ ชิบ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 
ชายเกิลว่ามันจะมีใครมาอยู่บนนี้ไหม
ฉันว่ามันต้องมีอย่างน้อยก็ลาบูบูที่ โอ้มีแต่เสียงรถไฟแฮะ
รถไฟมาแฮะตามมารถไฟ
เออ นี่เธอเป็นเรียนหนังสือยุคไหนโอ้บัดนี้เธอหาย โอ้ยิ่งมองไม่เห็นกันอยู่เธออยู่ไหนน่ะ
อย่าเสียงดังสิชายเกิล
เอาแล้วเธออยู่ไหนอ่ะ
เราย่องเบาอยู่นะ
โอ้ฉันว่า โอ้ฉันเจอเธอแล้วฉันเดินชนเธอ <laughs>
ชายเกิลจะได้ยินเสียงลาบูบูแล้ว
โอ้จริงด้วยแฮะ โอ้มัน
มันน่าจะอยู่ข้างล่าง
โอ้
ปึ๊บกระโดดลงไปปุ๊บ โอ้โอ้อยู่ตรงชั้นลอย้
โอ โอ้โอ้โอ้โห ร่วงยาวเลยแฮะ โอ้นั่นไง
เฮ้ยมันมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
มัน เดินสะพายมันสะพายกระเป๋าถือกระเป๋ามาเพื่อแบบว่าที่จะ แอบส่อง เออส่องตรงบันได เฮ้ย เห็นไหมมันขนกระเป๋ามาจริงๆด้วย
มันต้องมาซื้ออะไรกับใครแน่นอนเลย
ฉันว่ามันอาจจะแค่ขนกระเป๋าย้ายบ้านน่ะ
อุ๊ย
ฟีลลิ่งมาเยี่ยมบ้านเพื่อนต่างจังหวัดอะไรงี้
จริงเหรอ ชายเกิลฉันดมก้นเธออยู่นะ
เอาเหรอ
เธอรีบ
โอเคโอเคงั้นฉันขึ้นไปก็ได้
ขึ้นไปนิดหนึ่งเออๆๆดีมาก
โอ้ใช่ฉันลืมไปเลยว่าเราล่องหนได้มันคงไม่เห็นเรา โอ้
เฮ้ย เฮ้ยมันดีลอะไรกันอยู่น่ะ
เอ้ามีสองตัวเหรอนี่ก็ว่าแล้วทำไม
เฮ้ย อันนี้อยากดูว่าในกระเป๋ามันมีอะไรน่ะ
โอ้ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ชายเกิล โอ้มีเจ้าไหมพรมด้วยเฮ้ยไม่ใช่นี่มัน น้ำตาล เขาเรียกอะไรน่ะสายไหม
โอ้จริงด้วยเฮ้
โอ้ โอ้โฮอย่างงี้ต้องแงะดูแงะดู ผ้าคลุมถ่านหมด
เออ
อา
เออแล้วมา
ยังไม่ทันรู้เลยว่าในกระเป๋ามีอะไร
แล้วมาฐานหมดอะไรตอนนี้
ลืมชาร์จน่ะ
โอ้แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็เห็นแล้วมันมีลาบูบูในชีวิตจริงจริง
หนีไปแล้วน่ะ โอ้ชายเกิลคิดว่ามันยังอยู่ไหมน่ะ
โอ้ ไม่รู้นะฉันไม่เห็น
ฉันตื่นเต้นมากเลยอะได้เจอสีชมพูด้วยเมื่อตะกี้เป็นสายไหมสายรุ้งฟรุ้งฟริ้งเลย
เฮ้ยเธอดูดิฉันนึกถึงดีๆมันเหมือนจะมีปีกด้วยหรือเปล่า
จริงด้วยแฮะอยากเห็นอีกสักครั้งจังเลยน่ะ มันน่าจะเป็นสัตว์ในตำนานนะเนี่ย
จริงด้วยมันเป็นตัวในตำนาน
โอ้ มันต้องยังอยู่แน่เลยน่ะ
เฮ้ยโอ๊ยแต่บันนี่เราไม่มีผ้าคลุมล่องหนแล้วนะ
เฮ้ยหรือว่าพอเราไม่มีผ้าคลุมล่องหนมันก็เลยรู้ว่าเรามานี่
โอ้จริงด้วยมันอาจจะไม่ปรากฏตัวให้คนทั่วไปเห็น
โอ้แย่จังเลย
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยมันก็เลยยังเป็นตำนานต่อไป ทุกคนก็เลยเห็นมัน
แต่อย่างน้อยก็ดีนะปล่อยให้มันได้เป็นตำนานดีกว่านะเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยต่างคนต่างใช้ชีวิต
จริงด้วยอย่างน้อยฉันก็แบบว่าเล่นตุ๊กตาลาบูบูต่อไปก็ได้
เท่านี้เราก็มีความสุขและกลับบ้านดีกว่า
<laughs> ข้อพิสูจน์เป็นจริง
เย่ กลับบ้านกัน